สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเรา ในร่างกายจะมีการเผาผลาญพลังงานออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนแรกคือ Basal Metabolic Rate หรือ บี เอ็ม อาร์ ซึ่งคิดเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการใช้พลังงานขณะไม่เคลื่อนไหวร่างกาย ขณะนอนหลับ เช่น การหายใจ การทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ส่วนที่สอง เป็นการเผาผลาญจากกิจกรรม อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือ Exercise Activity Thermogenesis อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการเผาผลาญจากการออกกำลังกาย และส่วนที่เหลือจะเป็น Non-Exercise Activity Thermogenesis เป็นการเผาผลาญจากกิจกรรมที่ไม่รวมการออกกำลังกาย และส่วนสุดท้ายคือ Thermic Effect of Food เป็นพลังงานที่ใช้ในการเผาผลาญสารอาหาร ซึ่งก็จะได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน จะคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์